เจ็ดครับ น้องวุ้นเส้นและเทรนเนอร์คุณภาพเกินร้อยมัมลาโคนิกครับ
ได้เพลง One Night Only ค่ะ
Right on the line.
จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ เพราะว่าหนูเคยร้องมาแล้ว
I've got one night only, one night only. Come on, everybody, come on.
ถ้ายากก็คือยากตรงตอนประสานนะคะ มันก็ร้องเสียงสูงแล้วก็จำยากด้วยค่ะ
I've got one night only.
ไม่ถึงว่าไม่ไหวค่ะ
That's all I have to spare.
สิ่งที่ต้องปรับก็คือปรับให้แกร้องให้ smooth ไปกับพี่มัมสลับกันร้องเนี่ยพี่มัมร้องก่อนเนี่ยเรามาประมาณแบบ You want all my love and my devotion น้องแกก็ถึงท่อนแกก็ I had
I no doubt,
เพราะนั้นเขาก็ไม่เข้าใจ
I have no doubt.
I had no doubt มันจะได้ไป feel เดียวกับพี่ไม่เข้าใจปุ๊บเราก็เลยจะต้องร้องให้เขาฟังท่อนที่เขาร้องอ่ะ
I have no doubt.
ถูกถูกถูก
ผิดก็บอกผิดก็บอกก็ช่วยกันนะช่วยกันไปค่ะ
I really don't have the time.
ถูกได้ได้ ได้ แล้วเขาก็เข้าใจ
You got, I've got one night only.
มัมคิดว่าคงจะถูกใจและเป็นที่ถูกใจของพวกเราชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะพวกเรา
We only have to
ก็ช่วยกันโหวตด้วยนะคะ หนูกับพี่มัมค่ะ T เจ็ด ค่ะ
You want all my love and my devotion. You want my love and soul, light on the line.
I had no doubt that I could love you forever. The only trouble is I really don't have the time.
You got one night only, one night only. That's all I have to spare.
One night only, let's not pretend to care.
I got one night only,
One night only, come on, baby, come on. One night only, we only have tonight. All my love, my devotion. You want my love, so right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is I really don't have the time. You got one night only, one night only is all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. I've got one night only, one night only. Come on, baby, come on. One night only, we only have tonight. The morning is you will be gone. Have a chance for love. Something's alright, I've got more chance to live. So let's forget about chances. It's one night I will give. One night only, one night only, is all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. I've got one night only, one night only. Come on, baby, come on. One night only, we only have tonight. Come on, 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 come on.
และนี่คือ T เจ็ด นะคะ พี่มามและน้องวุ้นนั่นเองค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องน่าประทับใจแล้วก็ภูมิใจสำหรับ The Trainer มาก ๆ เลยนะครับ ที่เด็กตัวแค่นี้นะครับ อายุเท่านี้ แต่ว่าโชว์ร่วมกับนักร้องอาชีพได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆแม่ชื่นใจจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ เราไปฟัง commentator กันดีกว่าครับ ครูเป็ดครับว่าไงครับ
ครับ เอ่อเท่าที่ดูมานี่สัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับ ผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เข้าทางพี่มัมมากที่สุดเลยเพลงเนี้ย
เพราะอะไรคะ
นะฮะ ไม่รู้ว่าดูเหมือนพี่มัมเป็นเจ้าของเพลงนี้เลยอ่ะ
อ๋อพี่มันเป็นกระเทยไง กระเทยเป็นเจ้าของเพลงนี้นะคะ
แต่แต่น้องวุ้นเส้นไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าสักวัน
ครับ คราวนี้ผมก็เลยอยากจะให้ให้พี่มัมเนี่ยช่วยเพิ่มเติมให้น้องอันนี้นึงคือเรื่องเก่งนี่เราไม่มีข้อสงสัยแล้วสำหรับน้องวุ้นเส้นนะครับแต่มีสองจุดที่ผมอยากจะชี้ให้ดูก็คือว่าจากจุดที่เขาร้องเสียงสูงสูงมากเนี่ยนะครับแล้วเขาต้องร้องเสียงต่ำเลยในขณะที่เขาต้องโซโล่เดี่ยวในในประโยคนั้นเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันเป็นเรื่องยาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะเน้นตรงนั้นเยอะๆให้เขาซ้อมจากเสียงสูงแล้วลงมาเสียงต่ำอ่าอีกจุดหนึ่งก็คือสีหน้าสีตาน้องวุ้นเส้นต้องดูว่าพี่มัมเขาทำยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
เรียนแบบการแสดงอารมณ์ของเขาอย่างเดียวนะลูกไม่ต้องเรียนแบบอย่างอื่นนะคะ
ขโมยได้เลยลูก ค่ะ ท่าเต้นอย่างเดียวสีหน้าร่าเริง
โอเคครับอ่าถ้าเต้นสีหน้าอย่างเดียวนะครับโอเคครับ
ค่ะยินดีค่ะจะดับไปปรับปรุงนะคะจะสอนให้เป็นมัมให้ได้ค่ะ
ครับ ตอนนี้น้องวุ้นเส้นต้องคิดดีๆนะครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบเดะๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าไม่ต้องเดๆ
โอเคค่ะ
เชิญครูทันครับ
อ่าจริงๆแล้วเอ่อทั้งสองท่านเก่งมากตอนแรกตอนซ้อมก็ลุ้นนะครับแต่อย่างหนึ่งอยากจะฝากน้องวุ้นเส้นไว้นะครับก็คือตอนนี้น้องร้องดีมาก
ค่ะ ค่ะ
เต้นได้นะครับแต่อยากให้น้องน้องลองนึกดูว่าสมมติน้องหลับตานึกถึงวงกลมเนี่ยที่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะหนูนึกออกใช่ไหม คือถ้าหนูลืมตาขึ้นมาเนี่ยหนูก็จะไม่สามารถเขียนวงกลมที่สมบูรณ์แบบอันนั้นได้ พี่กำลังจะบอกว่าอันนั้นน่ะคือชีวิตมนุษย์นะคะนั่นหมายถึงว่าความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำตอบแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นมนุษย์สิ่งที่มันใส่ฟีลลิ่งของเราและเป็นตัวเองต่างหากอันนั้นสำคัญที่สุดขอบคุณมากครับ
ค่ะพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับ T เจ็ด ด้วยครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเชียร์คู่นี้นะคะ พิมพ์ T ตามด้วยหมายเลข เจ็ด แล้วส่งเข้ามาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้า ค่ะ คู่แรกผ่านไปแล้วค่ะ